ค่ะ แล้วเราก็มาเรียนกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแจกแจงของค่าเฉลี่ยตัวอย่างเมื่อประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ อันนี้หมายถึงว่าเรามีประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกตินะ และเราก็สุ่มตัวอย่างออกมาจากประชากรนั้นนะคะ เราสนใจว่าค่าเฉลี่ยตัวอย่างมีการแจกแจงแบบใด โดยเราจะแบ่งออกเป็นสามกรณีนะคะ กรณีแรกก็คือประชากรมีการแจกแจงแบบปกตินะ และเราก็ทราบความแปรปรวนนะคะ กรณีที่สองก็คือกรณีที่ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ และเราไม่ทราบความแปรปรวน และขนาดเนี่ยตัวอย่างนะคะ ก็คือสุ่มมาเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ และกรณีที่สามนะคะ ก็คือเป็นการแจกแจงแบบปกติ คือทั้งสามกรณีเนี่ยมีประชากรเป็นการแจกแจงแบบปกตินะคะ แบบแรกทราบความแปรปรวน สองอย่างหลังไม่ทราบความแปรปรวนนะคะ กรณีที่สอง สุ่มตัวอย่างมาขนาดใหญ่กว่า สามสิบ กรณีที่สามคือสุ่มมาเนี่ยขนาดเล็กกว่า สามสิบ ค่ะ กรณีที่หนึ่งเนาะ ประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติ และเราก็ทราบความแปรปรวนของประชากรนะคะ คือทราบด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะ แต่เรารู้แหละว่ามีค่าความแปรปรวนเท่าไหร่นะคะ จากประชากรที่มีความมีการแจกแจงแบบปกติที่มีค่าเฉลี่ยมิวนะคะ มีความแปรปรวน ซิกมาสแควร์นะ จะได้ว่านะคะ x bar จะมีการแจกแจงแบบปกติที่มีค่าเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับมิวนะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ และความแปรปรวนเนี่ยก็อย่างที่เราได้ทำกันไปเนาะ ก็ความแปรปรวนของเอ่อตัวอย่างนะคะของเราเนี่ยจะเป็น ซิกมาสแควร์หารด้วย n นั่นเองนะคะ หรือว่าเราก็จะเห็นได้ว่าเนาะตัวแปรสุ่มที่เป็นค่าเฉลี่ยตัวอย่างของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น normal ด้วยนะคะ มีค่าเฉลี่ยคือมิวและมีความแปรปรวนเป็นซิกมากำลังสองส่วนด้วย n ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูตัวอย่างนะคะในการคำนวณของการแจกแจงของค่าเฉลี่ยตัวอย่างเมื่อประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ และเราก็ทราบความแปรปรวนของประชากรกันนะคะอ่ะโจทย์มีอยู่ว่านะคะ ถ้าคนน้ำหนักของคนไทยมีการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบปกติด้วยค่าเฉลี่ย ห้าสิบห้า อ่ะ อันนี้เราบอกเขาเขาบอกอะไรเรามา อันนี้คือเขาบอกมิวค่ะ มิวเท่ากับ ห้าสิบห้า นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อ่ะ ก็คือซิกมาเนาะ เท่ากับ สิบแปด ค่ะ ถ้าสุ่มเลือกคนไทยมา สิบสอง คน อ่ะ อันนี้คือ n n คือ สิบสอง และ n เล็กนะ สิบสอง นะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่น้ำหนักเฉลี่ยของคนกลุ่มนี้จะมีค่ามากกว่า หกสิบแปด กิโลกรัม เขาถามหาอะไรเอ่ย probability ของ x bar นะคะ ที่มากกว่า หกสิบแปด ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูข้อหนึ่งกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งเนาะ อาจารย์ก็จะเริ่มจากเราแทน x bar นะคะ แทนด้วยน้ำหนักนะคะ เฉลี่ย เห็นป่ะว่าอันนี้คือเรากำลังคุยถึงนะคะ ค่าที่เป็นค่าเฉลี่ยของค่าตัวอย่างนะคะอ่าแทนค่าน้ำหนักเฉลี่ยนะคะของคนกลุ่มนี้นะคะที่สุ่มมาอ่าแบบนี้นะคะ ก็คือสุ่มมาเท่าไหร่ สิบสอง คนนะ เราจะมาหาว่า เอ๊ะ ถ้าสุ่มออกมา สิบสอง เนี่ย มันจะมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะอ่าโจทย์กำหนดอะไรเรามานะคะ โจทย์กำหนดอ่ามิวเท่ากับ ห้าสิบห้า นะคะ ซิกมาเท่ากับ สิบแปด และ n เท่ากับ สิบสอง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกเราและเรารู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือตัวแปรสุ่มนะคะ ที่เป็นค่าเฉลี่ยตัวนี้ x bar เนี่ย จะมีค่านะคะ เป็นการแจกแจง จะมีการแจกแจงแบบปกตินะคะ และมีมิวคือมิวใช่ไหม มีค่าเฉลี่ยคือมิวนะคะ และมีความแปรปรวนคือซิกมากำลังสองส่วนด้วย n นั่นเองค่ะ n เล็กนะคะ หรืออ่าเราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คืออ่าความเป็นการแจกแจงแบบปกติ ห้าสิบห้า นะคะ และคอมมาด้วย สิบแปด ยกกำลังสองหารด้วย สิบสอง นั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเราอ่าบวกลบคูณหารกันนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะคะอ่าแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เราต้องหานะคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยถามเราก็คือ probability ของ x bar ที่มากกว่า หกสิบแปด นั่นเองค่ะ วิธีการด้วยความที่มันเป็นการแจกแจงแบบปกติถูกไหมอ่าดูจากตรงนี้เนาะที่อาจารย์ไฮไลท์แล้วกันนะคะ นี่ตรงนี้ วิธีการเรายังจำได้ไหม เราก็จะใช้วิธีเดียวกับการที่เราหาอ่า probability ในการแจกแจงแบบปกติที่เราเรียนมานั่นแหละนะคะ ทีนี้วิธีการคืออะไรเอ่ย เราก็เปลี่ยนนะคะ ให้การแจกแจงเนี่ยเป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานซะนะคะ วิธีการก็คือเรา x bar นะคะ ลบด้วยมิวหารด้วยนะคะซิกมากำลังสองส่วนด้วย n แล้วก็ถอด square root แบบนี้ จริงๆมันก็คือเราเอาซิกมาไปหาร แต่ด้วยความที่ซิกมาของตัวแปรสุ่มที่เป็นค่าเฉลี่ยตัวนี้นะคะ มันคือเอ่อ square root ซิกมากำลังสองส่วนด้วย n เราก็เลยต้องแทนแบบนี้นะคะ อันนี้มีกำลังสองด้วยนะข้างบนนี้นะคะอ่ามากกว่านะคะ หกสิบแปด ลบด้วยอะไรเอ่ย ห้าสิบห้า หารด้วย square root นะคะซิกมาคือ สิบแปด เนาะกำลังสองหารด้วย สิบสอง นั่นเองค่ะ เมื่อเราคำนวณออกมาเนาะ เราก็จะพบว่ามันจะได้ probability ของ z ที่มากกว่า สองจุดห้า นะคะ ซึ่งวิธีการหาเรายังพอจำได้ไหมเอ่ยนะ อาจารย์เดี๋ยวทบทวนให้เล็กๆน้อยๆเนาะ ก็คือ ตรงนี้อันนี้คือศูนย์ถูกไหมเส้นศูนย์นะคะ อันนี้คือเส้น สองจุดห้า อันนี้คือกราฟของโค้งปกติมาตรฐานนะลูกเนาะ สิ่งที่โจทย์ถามหาเราคืออะไรเอ่ย z มากกว่า สองจุดห้า ก็คือตรงนี้ที่อาจารย์แรงเงาคือแดงๆตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่เราหาจากกราฟถูกไหมอ่าขออภัยจากตารางนะ ถ้าเราไปเปิดตาราง นักศึกษาต้องเปิดตารางคู่กันไปนะ อันนี้จะไม่ไม่ไม่สอนย้อนนะคะ ก็คือถือว่านักศึกษารู้วิธีการหาแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครลืมนะคะ ก็ให้เราไปเปิดทบทวนนะว่าวิธีหาหายังไงนะคะ ตรงนี้นั่นแหละ เมื่อเราไปเปิดตารางหาเนาะ ที่ z สองจุดห้า เราจะพบว่าเนื้อไหม ตารางมันจะมีแต่ฝั่งซ้ายถูกปะ ฝั่งซ้ายตรงนี้ที่เราได้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้าสามแปด นะคะ ให้เราเปิดตารางเอานะลูกนะคะ ตา ตาราง เอ่อ normal นะ หรือว่าตารางการแจกแจงแบบปกตินะคะ อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนาะ เราหาสีแดง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาสีเขียว เอา เอาหนึ่งตั้งลบด้วยพื้นที่สีเขียวนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้าสามแปด เพราะเรารู้ว่าพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดเนี่ยของความน่าจะเป็นมันเท่ากับหนึ่งนะคะ อ่า เราก็ลบออกมา เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสอง นั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับข้อสองนะคะ โจทย์ก็มีอยู่ว่าถ้าเราสุ่มเลือกคนไทยมา ยี่สิบ คน อ่ะ อันนี้คือเปลี่ยนแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เนี้ยเราสุ่มเป็น สิบสอง แต่รอบนี้ n จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่น้ำหนักเฉลี่ยของคนกลุ่มนี้จะมีค่ามากกว่า หกสิบแปด อ่ะ แต่ว่าโจทย์ยังคงถามเราเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็คือ probability ของ x bar ที่มากกว่า หกสิบแปด นั่นเองนะคะ เรามาดูว่าค่าจะแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะ อ่ะ อันดับแรกเนาะ x bar เหมือนเดิมนะคะ แทนน้ำหนักเฉลี่ยของคนกลุ่มนี้นะคะ ที่สุ่มมา แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็น normal เหมือนเดิมถูกไหม เพราะว่ามันยังเป็นข้อเดิมนะคะ อ่ะ มิวก็ยังคงเป็น ห้าสิบห้า นะ แล้วก็ความแปรปรวนก็ยังคงเป็นนะคะ sigma square ส่วนด้วย n นั่นเองค่ะ ก็แทนลงไปเลยนะคะ อ่ะ ก็ยังเป็น n นะคะ ห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็การแจกแจงเนาะ ก็จะเป็น สิบแปด กำลัง อ่า ความแปรปรวนจะเป็น สิบแปด กำลังสอง หารด้วย ยี่สิบ ค่ะ ค่ะ สิ่งที่เราต้องหาเนาะ ต้องหาก็คือเหมือนเดิมเลย probability ของ x bar ที่มากกว่า หกสิบแปด นะคะ วิธีการก็ทำเหมือนเดิมอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็เอา x bar ลบด้วย mu หารด้วยนะคะ จริงๆก็คือ sigma เนาะ แต่ว่า ความแปรปรวน ขออภัย ส่วนเบี่ยงมาตรฐานของการแจกแจงแบบนี้นะ การแจกแจงของค่าเฉลี่ยตัวอย่างตรงนี้เนี่ยจะเป็น square root นะ sigma กำลังสองส่วนด้วย n นะคะ มากกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบแปด นะคะ อาจารย์ลบไปเลยนะ ลบมิวตัวนี้ก็คือ ห้าสิบห้า นะคะ หารด้วยเนาะ square root สิบแปด กำลังสอง หารด้วย ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เมื่อเราคำนวณออกมาเนาะ กดเครื่องคิดเลขเอาก็ได้นะจ๊ะ ก็จะได้ออกมาเป็น อ่า z นะคะ ที่มากกว่า สามจุดสองสาม นั่นเองค่ะ เพราะว่าวิธีการของเราก็คือเราเปลี่ยน การแจกแจงนะคะ ให้กลายเป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานนะลูกอ่ะเหมือนเดิมเนาะเราก็วาดรูปใช่ไหมคะ คล้ายเดิมคล้ายข้อเมื่อกี้เลยเนาะอันนี้เป็นศูนย์ถูกไหมอันนี้เป็น สามจุดสองสาม นะคะ พื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ก็คือพื้นที่สีแดงตรงนี้ วิธีคิดคิดเหมือนกันเลยใช่ปะเราก็เปิดตารางนะคะการแจกแจงปกติจะได้พื้นที่สีเขียว ซึ่งถ้าเปิดของ สามจุดสาม เอ่อ สองสาม เนี่ย พื้นที่ตรงสีเขียวเราจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าสี่ นะคะ เพราะฉะนั้น อ่า โจทย์ที่ เราต้องการเนี่ย เราก็ต้องเอา หนึ่ง ไปลบออกจาก ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าสี่ นะคะ ก็จะทำให้เราได้พื้นที่สีแดงก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์อีกตัวนะ หก นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ และสำหรับกรณีที่สองนะคะ ก็จะเป็นกรณีที่ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ แต่ว่าเราไม่ทราบความแปรปรวนนะคะ ความแตกต่างของ หนึ่ง กับ สอง ก็คือข้อ สอง เราไม่ทราบความแปรปรวน และขนาดของตัวอย่างเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ ก็หรือว่า มากเท่ากับหรือมากกว่า สามสิบ นะคะ จากนั้นนะเราก็จะได้ว่านะคะ ถ้าเราสุ่มขึ้นมาใช่ไหมคะอ่าตัวแปรสุ่ม x bar ของเราเนี่ยก็จะมีการแจกแจงแบบปกติ นะคะ ที่มีค่าเฉลี่ยของ อ่า กลุ่มตัวอย่างนะคะ เป็น เท่ากับมิวเหมือนกันเหมือนกับข้อเมื่อกี้นะคะ และก็ความแปรปรวนของมันเนี่ยก็คือจะได้ออกมาเป็น s กำลังสองหารด้วย n โดยที่ s กำลังสองก็คืออะไร ความแปรปรวนของตัวอย่างนั่นเอง เพราะอะไรที่มันต้องเขียนแบบนี้ เพราะเราไม่รู้ความแปรปรวนของประชากร โอเคไหม เราก็เลยใช้ความแปรปรวนของตัวอย่างมาแทนเลยนะคะ อ่า อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างของกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองเนี่ย มีแค่อย่างเดียวก็คือเปลี่ยน ความแปรปรวนที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ย เป็น อ่า ความ อาจจะความแปรปรวนของประชากร ก็คือเราต้องใช้ความแปรปรวนของตัวอย่างแทนนั่นเองค่ะ อันนี้สูตรความแปรปรวนของตัวอย่างเนาะ ก็คือหารด้วย n ลบหนึ่งนั่นแหละ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างเนาะ วิธีการคำนวณกันว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ อ่ะ ถ้าความสูงของคนไทยนะคะ ที่มีอายุ ยี่สิบ ปี มีการแจกแจงแบบปกติ ที่มีความสูงเฉลี่ย ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ แต่ไม่ทราบความแปรปรวน อ่ะ เห็นไหมมาแล้ว ก็คือไม่ทราบความแปรปรวน มีการแจกแจงแบบปกติ อันนี้คือเขาบอกเราว่าประชากรที่ไปสุ่ม มีการแจกแจงแบบปกตินะ อ่ะ ซึ่งก็เข้าเขากับที่เรื่องที่เราเรียนอยู่ถูกไหมคะ แล้วก็มีความสูงเฉลี่ยเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เขาบอกอะไรเรา เขาบอกมิวแล้วค่ะ มิวเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคไหม แต่ความแปรปรวนไม่รู้ ไม่รู้ความแปรปรวน ของประชากรนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเรา ถ้าสุ่มคนไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นมา ห้าสิบ คน บอกอะไร บอก n เท่ากับ ห้าสิบ ซึ่งมันมากกว่า สามสิบ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ถูกไหม ก็เข้ากรณีที่สองนี่แหละนะ คำนวณค่าความแปรปรวนความสูงตัวอย่าง อ่า ความสูงได้ ยี่สิบห้า ความแปรปรวนของความสูงตัวอย่างหมายถึงว่า s กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า อ่า นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก จงหาความน่าจะเป็นที่ความสูงเฉลี่ยของคนไทย ห้าสิบ คนที่สุ่มมาได้ อ่า อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เริ่มต้นจากเราก็แทนนะคะ ให้ x bar เนี่ยแทนความสูงเฉลี่ย ของคนไทยของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ของกลุ่มตัวอย่างคนไทยที่สุ่มมานี่แหละ อ่า จะเขียนย่อๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า อ่า แล้ว x bar เนี่ยมีการแจกแจงแบบไหนนะคะ จากที่เราเรียนมาหน้าเมื่อกี้ใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าเกิดสุ่มมาจากการแจกแจงแบบปกติเนี่ย อ่า ความสูงเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการแจกแจงแบบปกติเช่นกันนะคะ โดยที่มีมิวนะคะ ก็คือเท่ากับมิว อ่า ค่าเฉลี่ยเท่ากับมิวนะคะ แล้วก็ความแปรปรวนจะได้เป็น s กำลังสองส่วนด้วยขนาดของกลุ่มตัวอย่างนั่นเองค่ะ เราก็แทนค่าเนาะ ได้ออกมาเป็น n แล้วก็ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คอมมาด้วย ยี่สิบห้า หารด้วย ห้าสิบ นั่นเอง โอเคไหมนะคะ หรือว่าถ้าเขียนคำนวณใหม่เนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งส่วนสอง นั่นเองค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็มาหาว่า อ้าว แล้วโจทย์ต้องการอะไรนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาความน่าจะเป็นที่ความสูงเฉลี่ยของคนไทย ห้าสิบ คนที่สุ่มมาได้จะอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งร้อยห้า อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนาะ คือให้หานะคะ probability ของ x bar ที่อยู่ระหว่างนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แบบนี้นะคะ คำว่าระหว่างก็คือไม่นับ ไม่นับตัวต้นกับตัวปลายนะคะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเนาะ อ่ะ เท่ากับอะไรนะคะ ก็ใช้วิธีการเหมือนที่เราเคยเรียนมาในการแจกแจงแบบปกติเนาะ อ่ะ คือเปลี่ยนให้การแจกแจงแบบปกติเนี่ยกลายเป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐาน หรือว่าเปลี่ยนเป็นค่า z นั่นเองนะคะ วิธีการก็คือทำแบบนี้เนาะ อ่า ก็เอา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ย ลบกับ มิวนะคะ หารด้วยเนาะ s อ่า square root s กำลังสองส่วนด้วย n นะคะ ทำแบบเนี้ยหมดเลยเนาะ อย่างที่อาจารย์เขียนให้ละเอียดนิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลบมิวส่วนด้วย square root s กำลังสองส่วน n ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันจะเหมือนกับที่เราเคยเรียนไปเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ทบกลับไปทบทวนนะลูกเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หารด้วย square root เนาะ อันนี้เป็น เอ่อ หนึ่งส่วนสองนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันก็คืออะไรเอ่ยตรงนี้ มันคืออันที่เราคิดไปแล้วนะ ตรงนี้นะคะ มันก็ s กำลังสองส่วน n นั่นแหละนะ แล้วก็ถ้าเป็น square root ก็ใส่ square root หนึ่งส่วนสองได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น z เนาะ อ่า มากกว่าอันนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หารด้วย square root หนึ่งส่วนสอง เมื่อเราไปกดเครื่องคิดเลขนะ คำนวณเอานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า z ก็มากกว่าลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด และน้อยกว่า เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นั่นเองค่ะ จากนั้นเนาะเราก็ไป วาดรูปนะคะ เหมือนเดิมเนาะ หา อ่า พื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ก็คืออะไร คือตรงนี้เลยเนาะ ลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด อันนี้ก็คือปลายๆเลย เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด พื้นที่ที่เราต้องการก็คือพื้นที่ตรงนี้ ก็คือพื้นที่ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ หมดนี้เลย นะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราลองกลับไปหาเนาะ ไปหาใน เอ่อ ตารางการแจงแบบปกติมาตรฐานนะ เราจะพบว่าไอ้ค่า เจ็ด เนี่ย มัน มัน มันเกิน มันเกินตารางแหละ มันจะไม่มีนะคะ อาจารย์ก็จะตีซะว่า มัน คือมันน้อยมากๆอ่ะ ไอ้ ไอ้ส่วนที่มันเกินจากไอ้ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ไปซ้ายขวาเนี่ย มันแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะปัดให้ ให้กลายเป็นหนึ่งนะคะ เอ่อ เพราะว่ามัน มันนอกตารางแล้วมันแบบว่า เลขมันน้อยมากๆเลยเนาะ แล้วก็ประมาณค่าเอาได้เลยว่ามันแบบแทบจะเป็นหนึ่งไปเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็เลยตอบเป็นหนึ่งค่ะ ค่ะ กรณีที่สามนะคะ ก็คือการที่ประชากรเนี่ยมีการแจกแจงแบบปกติ ไม่ทราบความแปรปรวนของประชากรเช่นเดิมนะคะ และก็ขนาดของตัวอย่างเนี่ยมีขนาดเล็กก็คือน้อยกว่า สามสิบ นะ ทีนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ทีนี้การแจกแจงนะคะ ที่เราจะใช้สำหรับ ขนาดของตัวอย่างสุ่มที่มีขนาดเล็กกว่า สามสิบ เนี่ย นะ จะไม่ได้เป็นการแจกแจงแบบปกติและนะคะ อันนี้เราจะต้องใช้การแจกแจงแบบ T เข้ามาช่วยนะคะ อ่า เมื่อเราเอา อ่า แต่เดิมเนี่ย เวลาเราหาการ ความน่าจะเป็นที่เราต้องการใช่ปะ เราก็จะเอา x bar เนี่ยลบมิวหารด้วย เอ่อ square root ของความแปรปรวน เอาง่ายๆ ก็คือหรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถูกไหม ซึ่งก็คือสูตรเดียวกัน เพียงแต่ว่าเมื่อเราทำมาแล้วเนี่ย คือเอา x bar ลบมิวนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย เอ่อ จริงๆ ตัวนี้มันก็คือ ตัวนี้ ตัวนี้ s ไอ s ส่วนด้วย square root n เนี่ย มันก็คือ square root s กำลังสองส่วนด้วย n ถูกไหมนะคะ มัน มันเท่ากันถูกไหมคะ อ่ะ ลักษณะเดียวกันเนาะ ก็คือคำนวณเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเวลาเราจะเทียบตาราง มันจะไม่ใช่การเป็น z มันจะเป็นการแจกแจงแบบ t นะคะ โดยที่มีองศาอิสระหรือว่าองศาอิสระเนี่ย อาจารย์จะใช้ชอบใช้คำว่า degree of freedom มากกว่าเนาะ degree of freedom นะคะ อ่า เป็น degree of freedom เนี่ยจะเท่ากับ n ลบหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณดีกว่า ก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะ ถ้ารายได้ของคนในจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีการแจกแจงแบบปกติด้วยค่าเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ ถ้าสุ่มคนในจังหวัดนครราชสีมาขึ้นมา สิบ คน และสอบถามรายได้นะ คำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างได้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จงหาความน่าจะเป็นที่รายได้เฉลี่ยของ สิบ คนนั้นจะมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อ่ะ มาดูว่าโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างนะคะ โจทย์บอกว่าสุ่มมาจากการแจกแจงแบบปกติด้วยค่าเฉลี่ย เห็นไหม ค่าเฉลี่ยคืออะไร บอกมิวเรา มิวเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ สุ่มมา สิบ คนบอก n เล็กเราเท่ากับ สิบ นะคะ สอบถามรายได้คำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างเห็นไหมอ่ะชัดเจนนะคะ ตรงนี้คือ s เท่ากับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ จงหาความน่าจะเป็นนะ อันนี้คือถามหาอะไรเอ่ย probability ของ x bar นะคะ รายได้เฉลี่ยอ่าของ สิบ คนนั้นที่จะมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเนาะอ่ะ อันดับแรกเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ก็แทน x bar นะคะ แทนรายได้เฉลี่ยนะคะ ของ สิบ คนนะ หรือว่ากลุ่มตัวอย่างนี่แหละนะคะอ่ะทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้เรามานะคะ โจทย์กำหนด มิวเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ n เท่ากับ สิบ และ s เท่ากับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาหานะคะ การแจกแจงแบบ t อ่าวิธีการก็คือเนี่ยเราเขียนก่อนเนาะคือเรา x เอาเอา x bar นะคะ ลบด้วย mu หารด้วย s ส่วนด้วย square root n ค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย เราจะได้การแจกแจง t ขึ้นมานะคะ ที่ degree of freedom n ลบหนึ่งนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ x bar ลบด้วย หนึ่งหมื่น สองพัน นะคะ หารด้วย สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ หารด้วย square root สิบ เนี่ย ก็จะได้ออกมาเป็นค่านี้นะคะ จะได้ออกมาเป็นตัวแปรสุ่มที่ มีการแจกแจงแบบ t ที่ degree of freedom สิบลบหนึ่ง จากนั้นนะคะ เราก็มาดูว่าโจทย์เนี่ยต้องการอะไรนะคะ สิ่งที่เราต้องการหาเนาะก็คือ probability ของ x bar ที่มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะ อ่าเราก็แทนค่ะ แทนค่าลงไปเลยเนาะ probability ของ x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วนด้วย root n นะคะ มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ลบด้วย mu ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน หารด้วยนะคะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็หารด้วย root สิบ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็คำนวณค่ะ เท่ากับ probability ของนะคะ t การแจกแจง t ที่ degree of freedom เก้า นะคะ มากกว่า หนึ่งจุดแปดสามสาม ค่ะ เราก็ไปเปิดตาราง t นะ ซึ่งอย่างที่บอกนะอาจารย์จะไม่ได้ทบทวนเยอะนะคะอ่า แค่วาดรูปแล้วก็วิธีการเปิดไปเปิดเองนะอ่า อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดแปดสามสาม ใช่ไหม t ก็คือเป็นลักษณะกราฟสมมาตรเหมือนกันกับตัวการแจกแจงแบบปกตินะคะอ่าสิ่งที่ ความน่าจะเป็นที่เราต้องการก็คือเป็นตัวสีแดงตรงนี้ใช่ไหม เพราะมันมากกว่า หนึ่งจุดสามสาม นะคะ แต่ว่าเวลาเราเปิดตารางเหมือนเดิมเลย เราก็จะเปิดตารางได้ตรงเขียวๆใช่ไหม พื้นที่เขียวๆที่เราเปิดตารางได้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ ดังนั้น คำตอบเราก็ต้องเอา หนึ่ง มาลบ ศูนย์จุดเก้าห้า เพื่อให้ได้พื้นที่สีแดงนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองค่ะ ก็เป็นพื้นที่ตรงนี้ที่เราต้องการเนาะ ก็ได้คำตอบก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ